โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะเรานี้ก็มาอยู่กับเกม Battle Cat กันเองนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกาชา Fate กัน ซึ่งรอมาเนิ่นนานที่มันมาครั้งแรกผมก็เล่นไม่ทันเหมือนกันนะสำหรับกาชา Fate อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เล่น เออ ก็จะมีไอ้เจ้าซากุระมาโทรุนั่นเองนะที่อัปเดตมาใหม่มีร่างสามแล้ว นอกนั้นก็จะมีแค่สองร่างเหมือนเดิม โอเคมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่จะได้ยูเบอร์ เออ มีเซเบอร์นะฮะ อ่า ลิน แล้วก็อิริยา อาร์เชอร์ แลนเซอร์ ไรเดอร์ กิลกาเมช แล้วก็ซากุระมาโทโร่ ที่ผมอยากได้นะ มีเซเบอร์กับซากุระสองตัวแค่นั้นเอง <laughs> นอกนั้นก็เออเฉยๆแล้วนะฮะ เออ ก็ตัวที่ใช้จริงได้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นไอ้เจ้าซากุระนั่นแหละ โอเค เปิดมาก็เกลือเลย <laughs> โปโกะ เจอบ่อยมาก โปโกะเนี่ย ตัวที่สอง โอ้ แฮกเกอร์ เออ ยังดี ยังดี เอาไว้บวก <laughs> ยังมีประโยชน์นะฮะ ไอ้เจ้าแฮกเกอร์ โอเค อือหือ บาร์แคท เอามาทำไม เอาไปย่อย โอเค หวังแค่สองตัว คราวนี้ อยากได้เซเวอร์กับไอ้เจ้า เอ่อ ซากุระ ซากุระนี่พอมีประโยชน์อยู่ นอกนั้นก็เฉยๆ ส่วนไอ้เจ้าเซเบอร์นี่ผมเก็บ เก็บเล่นๆนะ เห็นมันเท่ดี ตัวเอกของเรื่องด้วยนั่นแหละนะฮะ เออ องเมียวจิ อันนี้ผมจะเปิดแค่ ห้าสิบ ใบก่อนนะ ส่วน เอ้ย อื้อหือ มาแล้ว ยูเบอร์ตัวแรกเรา กิลกาเมช ก็เฉยๆนะ กิลกาเมช <laughs> ถึงท่าโจมตีมันจะเท่ก็ตามนะ แต่ว่ายังไม่ว้าวสักเท่าไหร่นะสำหรับไอ้เจ้ากิลกาเมช ก็จะสุ่มแค่บัตรก่อนนะฮะ ส่วนกระป๋องนี่เก็บไว้รอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละกัน พอรู้สึกว่า อ่า ช่วงท้ายของ อ่า อีเวนต์นะครับ จะมีให้สุ่มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย โอเค ได้ตัวใหม่มานะ เป็น อ่า ลินเดอะแคท เออ ก็เอาไว้เป็นตัวเอาไว้ลงดันนั่นแหละนะฮะ ลงดัน <laughs> ก็ อืม มีตัวเยอะไว้ก็ดี เอาไว้ลงดันฟาร์มไอ้เจ้า อ่า Dark Cat Eye ได้ แม่ <laughs> มีแต่เกลือ มีกิลกาเมสตัวเดียวที่ใช้ได้ มา Long distance นะฮะ สิบใบผ่านไปแล้ว <laughs> ตัวที่อยากได้ไม่มา Street Cat อือฮึ ว่าไงตัวต่อไป โอ้ทิน อย่างน้อยเอาไอตัวพวกไอตัว collab ตัวแมวก็ได้นะเอ้ยมาแล้วโอ้ อันนี้ได้ใช้ตัวนี้โหดอยู่ซากุระมาโทรุ เยี่ยม ตัวที่อยากได้มาแล้วหนึ่งตัว อีกสามสิบเจ็ดใบน่าจะได้อยู่ละ เซเบอร์ เออชูแคท กิลกามิสอีกแล้วโอ้โห นอ ตัวไหนก็ได้ขออย่าตัวซ้ำก็พอ <laughs> เป็นแมว collab ไอ้เจ้าตัวเล็กก็ได้นะที่เป็น super rare เออที่เป็น rare super rare ก็ได้แต่ขออย่าตัวซ้ำเลยขอร้องเถอะ อย่างน้อยไอ้พวกตัว เอ่อที่เป็น rare กับ super rare สามารถเอาไปลงดันแล้วก็เป็นเอ่อ user rank ได้นะฮะฟรี user rank เพราะแม่งกาชานี้นานๆมาทีนานมากหลายปีด้วย โอเคไวกิ้งแคท ถ้าเราไม่ได้ วันนี้นะวันนี้ถ้าไม่ได้วันนี้ก็รอสุ่มนู่นแหละนะฮะท้ายอีเวนต์ ท้ายอีเวนต์ร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะออกมาสักสองตัวต่อร้อยห้าสิบกระป๋องอยู่คิดว่านะคิดว่า <laughs> ถ้าโชคดีก็สองตัวนะฮะแต่ถ้าโชคร้ายก็หนึ่งตัวตัวเอ่อการันตีตัวสุดท้าย <laughs> โคตรแย่ มา super rare วอลเตอร์แคท อีก ยี่สิบแปดใบ อย่างน้อยขอ สามสี่ ตัวเหอะ โอ้ สวอตแมน อ๋อฮิปฮอปฮิปฮอปโอเคอันนี้อยากได้มากเลยฮิปฮอปเนี่ยเอามาเยอะๆเลย เอามาสักสิบยี่สิบตัวก็ได้นะจังหวะนี้ฮิปฮอปเนี่ยโคตรชอบโอเมจิ อ่าอิริยามามามาสวยอยู่เหมือนกัน น่ารักดีแต่ การโจมตีมันแปลกๆนะไม่ไม่เรียก Berserker มาช่วยตีอะ <laughs> ถ้าเรียก Berserker มาช่วยตีน่าจะแบบโคตรเถื่อนโอเคล็อกเกอร์ ดูจากในเมลแล้ว Berserker นี่โคตรโหดเลยนะ แต่อันนี้ไม่เอา Berserker มาด้วยมาแต่ตัวอิริยาก็อืม โอเค อีกยี่สิบใบ ยี่สิบเอ็ด อันนี้ไปที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว ลิปเตอร์ แต่ข้อเสียของกาชานี้มันก็มีอยู่แหละนะฮะ ตรงที่ เรา กาชานี้มันไม่มีไอ้เจ้า Legend Rare อะเออ ถ้าเราไปสุ่มไอ้เจ้าเอ่อกาชาทรอปในกฎโอกาส โอกาสเรายังมีโอกาสที่จะได้ Legend Rare อยู่นะ แต่อันนี้ <laughs> ไม่สน เอาอันนี้มาก่อน Fate อ่า ซากุระใช่เปล่า ถ้าจำชื่อผิดซากุระ the Cat นะฮะ เออ Swordman Cat อีกสิบหกใบ น่าจะได้สักอีกตัวหนึ่งอ่ะ เออ อย่างน้อยนะ โอ้ Mercat ตอนนี้เราได้กี่ตัวแล้วนะ สาม สามสี่ตัว ได้เอ่อซากุระ กิลกาเมส อิริยาสามตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวซ้ำนะ กิลกาเมส <laughs> ตัวซ้ำซะด้วย ตินแคท โดยเฉลี่ยนะสิบใบมันจะออกสักตัวหนึ่งอะไอยูเบอร์ โดยเฉลี่ยนะ จากที่ผมสุ่มมาตลอดอะ เค อิริยา the Cat ได้ฟรี user rank มาอีกตัวหนึ่ง โอเค มาทดรอ ก็อีเวนต์ อ่า พวก limited ผมรู้สึกว่ายังขาดอีกอีเวนต์หนึ่งที่ผมยังไม่เคยเจอนะ ไอ้เจ้า Metal Slug อ่ะ คือน่าจะไม่มาแล้วแหละ <laughs> Metal Slug อ่า Nurse Cat โอเคได้อยู่ เฮ้ย <laughs> อีกเก้าใบแล้วนะเพื่อน ออกมาสักตัวหนึ่งเถอะ ขอร้อง โอเค Rider the Cat อ่า Will Cat เจ็ดใบแล้วนะ เกลือรัวๆเลยเว้ยเฮ้ย หลังๆมา ตอนแรกยังมาทรงดีอยู่นะ แต่หลังๆมานี่เริ่มไม่ออกละ Mercat Archer Cat ห่วย นอ ล็อกเกอร์ อีกสามใบเท่านั้น สักหน่อยไปเซเบอร์สักตัว โอ้บิชอปโอเค ตัวนี้ก็โอเคอยู่แหละนะฮะ พอได้ใช้บ้าง อีกสองใบ นี่ไม่ออกมาจริงๆเหรอ ได้มาแค่ตัวเดียวเองนะ ตัวที่อยากได้ได้มาแค่ตัวเดียวเอง วิชูแคท มาสามสิบกระป๋องนะฮะ โอเค สุ่มโลด โอเคเกลือ <laughs> ถามว่าคุ้มไหมก็สำหรับผมนะ มันไม่คุ้มนะ เออ ได้มาสี่ตัว โอเค แต่ยังไงก็ได้ตัวใหม่มาแหละนะฮะ เออ ได้ตัวใหม่มาเยอะอยู่ ก็สำหรับกาชา Fate นะ ผมเคยทำข้อมูลไว้อยู่นะ สำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้แล้วกัน หรือไม่ก็คอมเมนต์ในคลิปนี้แล้วกันนะฮะ สามารถไปดูกันได้ เออ ก็จะมีทำข้อมูลไว้แล้วแหละนะฮะ ทุกตัวเลย ยกเว้นตัวที่อัปเดตมาใหม่นะ ไอ้เจ้าซากุระมาทุรุร่างสามเนี่ยยังไม่ได้ทำข้อมูลเลย เดี๋ยวผมเพิ่มไว้ในคลิปนี้แล้วกันนะ เออ ตอนนี้มาอัปเกรดกันก่อน <laughs> ตอนนี้เอาตัวที่ไม่ไม่ได้ใช้ย่อยก่อนตอนนี้ โอเค นอกนั้นก็อัปเกรดไป แล้วก็เรามาอัปเกรดแมวเรากัน นี่เลยลิซากุระที่เขาให้ให้มาฟรี critical นะฮะ เออ อัพแค่เวลสิบก่อนแล้วกันนะฮะ แมวแรไม่ค่อยได้ใช้ด้วยสิ โอ้ ได้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ซากุระ the cat มาเวลสิบ ลิน the cat อิริยา อาเชอร์ โอ้ <laughs> กดเพลินเวลสิบเฉย เวลสิบเอ็ดเฉยเลย โอเค ต่อไปเรามาอัพยูเบอร์กันบ้างนะฮะ เออ อิริยา ไปก่อน เอ็ก พี ใกล้หมดแล้วด้วยดิ <laughs> โอเค นอกนั้นก็อัพซากุระละกันนะฮะ เออ เพราะว่าตัวนี้น่าจะได้ใช้จริง นอกนั้นก็น่าจะ <laughs> ไม่ได้ใช้แหละ โอเค มาลองใช้กัน นี่ เจอกับเซเบอร์ โคตรเท่อะกิลกาเมสเรียกดาบออกมาโจมตี แต่นั่นแหละ ตีได้ไม่ไกลเท่าไหร่ <laughs> ในเมสนี่ตีโคตรไกล มาในนี้ตีไม่ไกลเท่าที่ควรอ่ะ เออ รู้เปล่าเซเบอร์แพ้อะไร อืม แพ้กระทะไงล่ะ <laughs> เจอทีนี่หัวยู่เลย เด้งที เอ้ย ติดฟิตบองนี่ เจอทุบ กระทะมหาปลัย ทุบทีเด้งที บอง <laughs> ตายเลย โคตรโหด ซากุระ นี่ไง แต่ตามจริงมันไม่ได้สาย damage นะ ไอ้เจ้าซากุระมันสายแทง ก็ในร่างที่สามนะฮะของเจ้า Dark Sakura ซี ซี นะฮะก็จะเพิ่ม skill อ่าป้องกัน freeze มาด้วยนะฮะแล้วก็ skill Soul Strike เป็น skill ที่ดีมากๆนะฮะสามารถทำให้เอ่อซอมบี้นะฮะที่เป็นกองศพนะฮะสามารถฆ่าซอมบี้ได้ที่เป็นกองศพอะเออค่อนข้างดีเลยมา อีโวอันนี้ผมก็ไปหา เอ็กซ์ พี มาเพิ่มโอเคเรียบร้อยโคตรเท่ไปลองใช้ดูกันมานี่ไงเฮ้ยก็แรงพอสมควรนะโอเคแล้วในคลิปนี้นะก็มีเพียงเท่านี้นะไว้เจอกันคลิปหน้าฮะบ๊ายบายครับผม